นี่นะครับผม แปดเก้านะครับ ต้นใหญ่นะครับผม ถ้าเราเฮ็ดโครงสร้าง ต้นมันให้มันได้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลำใหญ่นะครับ มาเบิ่งหัวกันว่าถ้าเราเฮ็ดโครงสร้างแบบนี้นี่ มันสิได้แบบใดนะครับ นี่มันแปดเดือนนะครับ แต่ว่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แต่ว่าถ้าเรา เฮ็ดโครงสร้างมันสำปะหลังนะครับ ให้มันได้แบบนี้นะครับ เรามาเบิ่งหัวกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะขุดให้เบิ่ง ก็นี่นะครับผม โอ้ยังเมื่อยเลยพี่น้อง โอ้โห ซ้ำแข็ง บ่แข็งแล้วครับผมซ้ำขาตัวผมเลยครับพี่น้องครับ โอ้ใหญ่เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นมันอยู่ขอบไร่เนาะพี่น้อง มันบ่ได้ปุ๋ยหรอก แต่ว่าพี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่คือคือเราเฮ็ดโครงสร้างนะครับ มันมันบ่ดกครับ เพราะว่ามันเป็นมันเหี้ยเนาะโอ้ เขาเอิ้นว่ามันหยังล่ะบ้านผมเอิ้นมันเหี้ยเนาะ ที่เป็นดูกมันที่มันเกิดขึ้นมานะครับผมมันอยู่น้ำขอบนะพี่น้อง นี่แหละครับโอ้บักใจเลยพี่น้อง มือผมนี่เบิ่ง ครับ โอ้โคตรใหญ่เลยครับ สุดยอดเลยครับผมนี่แหละครับ เนี่ยเขาบ่บ่ต้องไปเฮ็ด เฮ็ดใส่ปุ๋ยหลายเนาะพี่น้องอันนี้บ่มีปุ๋ยนะครับ นี่บ่มีปุ๋ยแต่ว่าโครงสร้างนะครับ โครงสร้างลำของต้นนี่เรารู้เลย เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ลำใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเราเฮ็ดได้นะพี่น้อง หรือเราเฮ็ดประมาณตัวนี้นี่ก็ถือว่าหัวมันก็สิโอเคเนาะ อันนี้มันมาหึงมาเลยครับ ถ้าเฮ็ด ลำได้แบบนี้นี่มาหึงมาครับเบิ่งครับ พี่น้องครับใหญ่อีหลีครับ มี มีส่ำนี้แหละครับแล้วก็เป็นนั่นติ่งน้อยๆเพราะว่ามันเป็นมันมันเหี้ยเนาะเนี่ยพี่น้องอันนี้คือลำมันเก่ามันนี่นะ ลำมันที่มันฝังดินไว้เนาะมันเป็นมันเหี้ยแล้วมันขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็โอ้สุดยอดครับ คือคือโคตรหนักเลยครับ นี่ขาดไปครึ่งนึง ขาดไปอีกน้อยนึงนี่ยาวเติบ โอ้ผมดึงมายังไม่เลยป๊อด หนักคักพอละครับ โอเคเนาะครับเนาะ พี่น้องนี่ละผมมาศึกษาเบื้องนี่ละ กะเฮ็ดผมเฮ็ดปุ๋ยหมักของผมเนี่ยเฮ็ด บำรุงให้ต้นมันใหญ่แบบนี้ให้สมบูรณ์สร้างโครงสร้างไปแต่น้อยเนาะพี่น้อง เพราะเงามันใหญ่ขนาดนี้ลำต้นใหญ่ขนาดนี้นี่ บ่ต้องห่วงครับผม ฝากพี่น้องนะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมในช่องของผมผมจะเฮ็ด แบบนี้นะครับ ด้วยปุ๋ยหมักนะพี่น้องบ่ต้องใส่ปุ๋ยหลาย นะครับผมก็ตอนนี้ก็มีคลิปที่ผมลงไปแล้วเนาะพี่น้อง มันก็เป็นโครงสร้างที่โอเคแล้วนี่ประมาณนี้แล้ว มันสองเดือนนี่เกือบซ้ำนี้แล้วครับ ความอวบของมันเนี่ยเกือบซ้ำนี้ ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ อันนี้มันสองเดือนของผม เกือบซ้ำนี้แล้วคืออีกประมาณสามเดือนนี่ผมคิดว่าน่าจะประมาณลำซ้ำนี้ ครับลำมันนะครับ สามสี่กิ่งนี่ประมาณสามกิ่งสองกิ่งนะครับ ประมาณลำส่ำนี้เนาะ นี่แหละผมจะสร้างแบบนี้นะครับ ผมกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ ครับผมมันสองเดือนกับอีกสิบมื้อนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมในคลิปในช่องของผมนะครับเข้าไปเบิ่งได้ครับ เนี่ยผมสร้างด้วยปุ๋ยหมัก นะครับ ผมสร้างแล้วความสมบูรณ์ของมันมาแล้วนะครับ ผมสิเฮ็ดให้มันประมาณนี้นะครับเนี่ยหกเจ็ดเดือนเนี่ย ผมจะเอาบ่บ่ถึงขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าน้อยกว่านี้หน่อยนึงนะครับแต่ให้มันสวยงามแบบนี้ครับ คือถ้ามันสวยงามแบบนี้เขาก็จะมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ ฝากพี่น้องไว้นะครับผม จากกูเกษตรอีสานนะครับ ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีหยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม สอบถามมาในช่องของผมได้เลยนะครับ ผมมีหยังผมก็จะบอก พี่น้องมีหยังแนะนำก็ ผมก็พร้อมรับเสมอนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับ จากกูเกษตรอีสานก็ ขอสวัสดีไปก่อนครับผม